แกะรอยกันเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ F Smart หรือว่าตู้บุญเติมนั่นเองนะคะแน่นอนว่าฟังดูแล้วหลังจากนี้เขาไม่น่าจะเป็นแค่ตู้บุญเติมอย่างเดียวละเพราะเขาตั้งเป้าว่าจะกระจายแหล่งรายได้ของเขาไปในส่วนของที่เป็น e-commerce ก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็น
ครับ
e-wallet อย่างตัวของ
ใช่
B Wallet ที่เขาเปิดตัวไปก็ดีนะคะแต่นั่นคือมุมของการเติบโตหลังจากนี้แน่นอนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัวนี้มันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างในมุมของความคาดหวังของนักลงทุนเหมือนกันพี่โบมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคือหุ้นตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่มาไกล
อืม
นะครับนับจากวันที่ IPO เนี่ยมาไกลมากนะครับแล้วก็ราคาที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ลงมานิดนึง
อืม ค่ะ
จากข่าวเรื่องกังวลเรื่องคู่แข่งเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือ
อืม
PE อยู่ที่ประมาณ 34-35 เท่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ Return on Equity หรือว่าผลตอบแทนส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-30 ก็เรียกได้ว่า
อืม
ถ้ามองแบบเร็วๆก็คือสมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ
กับผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าแน่นอนฮะคือหุ้นเหมือนรายการเราเนี่ยแต่หุ้น PE สูงๆมานะฮะ
เอาเราเอามาเรียนรู้เราเอามาแบบว่าเจาะลึกซิว่ามันมีประเด็นอะไรบ้าง
ครับคือก็แน่นอนครับคือหุ้นที่มันมี PE สูงๆเนี่ยมันก็เรื่องปกติที่ความคาดหวังว่ามันจะโตต่อไปเนี่ย
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยโตแล้วเขาได้พิสูจแล้วว่ามันโตจริง
อืม
แต่ว่านักลงทุนเนี่ยเราไม่ได้ซื้ออดีตเราซื้ออนาคตนะครับฉะนั้นถ้าสมมุติเป้าหมายของผู้บริหารเนี่ยเขาให้ภาพคร่าวๆว่ารายได้ปีละ
ค่ะอืม
30% นะครับโตขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
อืม
ก็ถือว่าราคา PE ประมาณเนี้ยมันก็สมเกียรติกันนะครับแต่ว่าจะทำได้ตามนั้นหรือเปล่านะครับนี่คืออย่างแรกอย่างที่2ก็คือต้องดูเรื่องของการแข่งขันนะครับซึ่งการแข่งขันในเมืองไทยเนี่ยธุรกิจลักษณะแบบนี้เนี่ยที่มันมีผลกำไรดีนะครับมีการเติบโตดีเนี่ยมันดึงคู่แข่งมาเสมอมันหอมหวน
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะครับก็ต้องมาดูว่า ไอ้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของเขาที่เคยทำมาในอดีตเนี่ยมันยังรักษาระยะห่างกับคู่แข่งได้หรือเปล่า
อืม
มันเป็น barrier หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคือคู่แข่งเข้ามาเนี่ยมันก๊อปกันได้ง่ายๆไหม
อืม
เพราะ
คือเขามีป้อมปราการที่แข็งแกร่งขนาดไหน
ถูกต้องครับถูกต้องคือธุรกิจที่ดีเนี่ยมันต้องมีป้อมปราการ
อืม ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่ว่าดีปุ๊บอาศัยว่าเดินนำเขาก่อนแล้วเขาตามมาทันนี่มัน
อืม ค่ะ อืม
อยู่ได้ไม่นาน
อันนี้คือในมุมมองของพี่โบแต่ว่ามุมมองของพี่โป้งนะคะพูดถึงมุมของการเลือกลงทุนในหุ้นลักษณะนี้ก็ต้องยอมรับอย่างที่พี่โบบอกไว้ว่า
ครับ
นักลงทุนลงทุนบนความคาดหวัง อันเนี้ยณวันนี้เราลงเพื่อการเติบโตในอีกปี2ปีข้างหน้าไปเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นมีความผิดหวังขึ้นมานิดนึงเนี่ยหุ้นมันก็ตอบสนองรุนแรงละนะคะ
ใช่ ใช่
ในมุมของพี่โป้งเองถ้าจะให้คำแนะนำกับนักลงทุนที่ชอบลงทุนหุ้นประเภทนี้
ครับ
สิ่งที่เราต้องติดตามหรือจังหวะหรือกลยุทธ์ที่เราควรจะต้องพิจารณาสำหรับหุ้นประเภทนี้คืออะไรคะ
ครับ หุ้นประเภทนี้เนี่ยเป็นหุ้น growth
อืม
นะครับเป็นหุ้นโตเร็ว
ค่ะ
นะครับ FORTH Smart เนี่ย สิ่งที่ ทำให้นักลงทุนต้องจับตา
อืม
แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการลงทุนในหุ้นตัวนี้คืออนาคตต้องทำ growth ให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ PE ก็เทรดอยู่ที่ประมาณ 35 เท่า
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย FORTH Smart ทำการเติบโตทั้งในแง่รายได้
อืม
และกำไร
ค่ะ
และราคาหุ้น
อืม
ในทุกๆปี
อืม
นะครับ ถามว่าแล้วจะดูยังไงในอนาคตว่าหุ้นตัวนี้จะ growth ไม่ growth มันดูสิ่งที่เราเรียกว่า key value driver คือตัวขับเคลื่อนมูลค่า
ค่ะ อืม
ถามว่าตัวขับเคลื่อนมูลค่าของ FORTH Smart จะโตได้ด้วยอะไร ก็โตได้ด้วย 2 แบบ โมเดลมันคล้ายๆค้าปลีกนะหนึ่งคือค้าปลีกคือขยายสาขาใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็คือเพิ่มจำนวนตู้
ค่ะ
เพราะ 1 ตู้คือ
อืม
1 distribution channel ของเขา
อืม
เพิ่มจำนวนตู้ซึ่งในประเด็นนี้ผู้บริหารเล่าให้เราฟังแล้วว่าปัจจุบัน
อ่ะ
92,000 อีก
อืม
3 ปี 170,000 และใน170,000เนี้ยเขาจะมีตู้วางที่ไหนที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับ อันนี้คือเรื่องประเด็นจำนวนตู้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือการเพิ่ม
อืม
ยอดการใช้จ่าย เขาเรียก
อืม
ยอดการใช้ต่อ transaction
ถ้าเป็นค้าปลีกก็คือ same store sales
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นหรือ
ว่ามัน growth หรือเปล่า
ยอดใช้ถ้าเป็นเขาเรียก ARPU อะ revenue per ตู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเขาก็มียอดลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านรายที่เติมเงินมือถือในระบบ
อืมอืม
prepaid อยู่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยไอตัว service เนี้ยมันกินไปประมาณ 90% แล้วทางผู้บริหารเนี่ยก็ทราบว่ามันจะมีเรื่องการแข่งขันนะ
อืม อืม
จะมีบางรายที่อาจจะทำตู้เองนะ
ค่ะ
เขาก็ได้เล่าว่า ใน 90%เนี้ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขามองหาอีก
อืม
10%ที่เหลือเนี่ยต้อง growth มันขึ้นมา
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวe-wallet
ค่ะ
นะตัว B wallet นะครับหรือว่าตัวชำระเงิน bill payment นะครับหรือว่าตัว
อืม ค่ะ
e-commerce
อืม
หรือว่าตัว House of Ticket ก็คือขายตั๋ว
ค่ะ อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือ growth story คือเรื่องราวแห่งการเติบโตที่จะขับเคลื่อนมูลค่า
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นจริงเป็นจริงเป็นจริง หุ้นก็จะสมศักดิ์ศรี PE 30-40
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่เป็นจริง
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ติดตาม
อืม อืม
ครับ
คือใจผมก็ยังอยากเห็นจำนวนตู้ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะแล้วก็อยากเห็นเร็วๆด้วยเพราะผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่
เพราะ ค่ะ อืม
ใครที่ขยายได้เร็วที่สุดมันยึดหัวหาดได้หมดเนี่ย
จริงครับ
อืม
โอกาสที่คู่ต่อสู้เข้ามาเนี่ยไม่ง่ายละ
จริง
อืม
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งถ้าหลังบ้านเนี่ยเขาสามารถจัดระบบได้ว่าไม่รวนไม่อะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้แล้วต้นทุนแบบคือไม่มีใครอยากจะเข้ามาแข่งแล้วเพราะว่าเข้ามาแข่งในค่าใช้จ่ายไม่มีทางสู้
อืม
cost structure ไม่มีทางสู้ F Smart ได้เนี่ย
อืม
มันก็เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมาก
อืม
ใช่เขาเรียกว่า
ครับ
success breeds success
ค่ะ
ใช่ใช่
ความสำเร็จจะขับดันความสำเร็จยิ่งตู้เยอะคนยิ่งจำ
ใช่ครับ นะครับ
อืม
เติมอะไรเติมบุญเติมเติม
ใช่
อ่า
อะไรเติมบุญเติม
คือตอนนี้เขาต้องแข่งกับเวลา
อืม
อืม
คู่แข่งเขาสำคัญที่สุดคือเวลา
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไรการแข่งขันของตู้เติมเงินเหล่านี้ณปีนี้ต้องบอกว่าดุเดือดมากนะคะอย่างที่บอกไป การลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับการเติบโตลักษณะแบบนี้ ก็เป็นอะไรที่ยังมีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโอกาสเราฟังกันไปแล้ว รู้ไปแล้วว่าต้องติดตามอะไรยังไงกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือทั้งหมดของรายการแกะรอยหุ้น Return ที่วันนี้นำมาฝากกันกับ F Smart นั่นเอง สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะว่าเราจะพาทุกท่านมาแกะรอยหุ้นตัวไหนกันอีกบ้าง วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่โบ พี่โป้งทีน่าพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ